สวัสดีค่ะ อื้อฮือกลิ่น <chuckles> กลิ่นเหม็นเหม็น <chuckles>
ไม่เอา
ทำไมกลิ่นเหม็นจังอะ
ไม่กินด้วย
สวัสดีค่ะลืมบอก เป็นผักกาดขื่นค่ะ แต่จะเก็บดอก ชอบกินดอก พี่ต้นหนึ่งอย่าเก็บหมดนะคะ เอาไว้ให้เขาออกเม็ด ปีหน้า ปีต่อๆไป <laughs> จะไม่มีกิน
ไม่อดหรอกได้ตลอดได้ตลอดที่นี่ไม่เคยอดที่นี่มาทีไรเก็บหมดก็ต้อง
อด ไม่เคยเจอเยอะอย่างนี้
ไม่เคยเก็บหมดไม่เคยเก็บหมดหรอก เราต้องเหลือไปอยู่แล้ว แล้วถึงเก็บหมดเลย
ไม่เคยเจอ
สวยนะ
สวยจังเลยค่ะ เอ๊ะ นี่มันใช่ต้นลับหรือเปล่า ที่เขาเอาไปทำ
ไม่ใช่
ที่เอาไปทำน้ำมันนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่บล็อกเกอรี่ราฟเหรอ
รับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คิดว่าไม่ใช่ คล้ายๆต้นบล็อกเกอรี่ราฟนะ คล้ายๆเลย
บรอกโคลีลับเป็นยังไงคะ มันคนละอย่างแล้วค่ะ
ที่พี่ตัดเอาพี่ตัด
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่พูดถึงคล้ายๆกัน
ค่ะ
พี่ตัดไปบ้านน้อง
รู้ รู้ ที่แพงๆมันแพง
ที่เธอเอามาผัดต้นเหรียญ
อร่อยจังเลยอ่ะ
กำเหรียญนายที่นายพี่เอาแต่
ไม่เลย
เขาเอาแต่ดอกเขาเอาแต่ดอก
ไม่ใช่เลยเหรียญ99ไม่มีทางค่ะ อย่างน้อยเกือบ3เหรียญแล้วกำหนึ่ง
ไม่แต่ตอนมันถูกอ่ะตอนเหรียญนายที่นาย
อ๋อ อ๋อ
ตอนแพง2 เหรียญนายที่นาย
แพงมากผักอันนั้นนะคะ
เป็นดอก
ไม่รู้นะคะว่าอันนี้เป็นมันใช่ <chuckles> มันใช่ต้นลับหรือเปล่า
ไม่ดูน้ำมัน
เมื่อต้นลับที่ยุโรปเขาปลูกแล้วเขาทำดอกมาทำน้ำมันไงคะ เดี๋ยวก่อนน้ำมันโคอะไรนะ ลืมชื่อแล้ว โค โอ้ยลืมชื่อแล้วค่ะ
ไม่ต้องพูดหรอก
ลืมชื่อน้ำมัน โอ้โหเพราะจังเลย เพราะจังเลย เจ้ยแจ้วกิ้วกิ้วอยู่นั่นน่ะ โอ้ย พี่ อย่าเพิ่งพูดนะคะ ฟังเสียงนก พี่อย่าเพิ่งพูดนะ
โอ้โห
อย่าพูด
เพราะจระเข้
อย่าพูดค่ะ เสียงนั้นไม่ต้องการ ไม่ต้องการเลยค่ะ
รำคาญ
<laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สมัยที่หนูเรียนอยู่สุรานารี มีอาจารย์วิชาภาษาไทย น่าจะเป็นภาษาไทย เอ๊ะ หรือสังคมนะจำไม่ได้ แต่อาจารย์แก่แล้วนะคะ <chuckles> เขาเล่าให้ฟัง มันมีสิงมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์บึ้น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  โอ้โห หลายคันเลยค่ะ บึ้นบึ้นโดยไม่กลัวใครเลย <laughs> พอขี่ไปหน่อยนึงค่ะ <chuckles> อยู่ข้างถนน <chuckles> มันแฉลบลงข้างถนน คนที่เขาขับรถตามหลังมา ไม่มีใครคันไหนจอดช่วยเลยสักคนหนึ่ง
เย่ อย่างนี้แหละเย่เลย
ไม่มีค่ะ <chuckles>
มันรำคาญอ่ะ
แล้วอาจารย์ที่เล่านะ อาจารย์ใส่อารมณ์ด้วยนะคะ อาจารย์บอกว่าไม่มีใคร <laughs> ลงไปช่วยสักคันค่ะ <laughs> เอ๊ะ พูดแบบนี้ผิดกฎ YouTube หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้
ไม่ผิดไม่ผิด
พูด
เพราะว่าเราไม่มีชื่อ
ไม่ใช่ค่ะ พูดว่ามอเตอร์ไซค์ไปข้างทางอ่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้
ไม่ใช่ชื่อมอเตอร์ไซค์ว่าชื่อยี่ห้ออะไร
เปล่าเปล่าไม่ได้หมายถึงมอเตอร์พูดยี่ห้อได้ แต่ที่พูดว่ามอเตอร์ไซค์ <chuckles> เขาขี่ไปแล้วเขาขับเร็วไงคะ <laughs> มันลงข้างทางอะ <chuckles> ไม่มีใครช่วยเลย
แหม
เพราะว่าที่เขาไม่ช่วยเพราะตอนที่มอเตอร์ไซค์เบิ้ลเบิ้ลผ่านเขาอะ
หนวกหู
ขี่เรียงหน้ากระดานเลยค่ะ
ก็ว่าแก๊งมอเตอร์ไซค์
เหมือนกับเป็นเจ้าถนนเลย ที่เล่าให้ฟังนี้นานแล้วนะคะ ตอนที่เรียนอยู่มศ4มศ5ก็ปี16 17ค่ะ อันนั้นเหตุการณ์นั้นก็คงจะราวๆนั้นแหละโอ้ใช้วิธีรูดเลยนะเนี่ย เนี่ย โอ้โห สวยจังเลย พี่ดมดู เอ๊ะ สีม่วงๆนั่นใช่วิชิเรียไหมคะ
มันเฮ้ยไม่แน่ใจนะพี่ก็มองอยู่เมื่อกี้
เอ๊ะ มันอะไรอะน่ะ
พี่ว่าดอกพี่ว่าไอ้นั่นนั่นดอกที่เธอว่าเป็นผัดกะเพราอ่ะ
โอ้ดอกกะเพราป่าเหรอคะ
ไม่แน่ใจมันมองไกลๆอ่ะ
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกะเพราป่า กลิ่นมันเหมือนใบสาบเสือ เราเคยเห็นคนหนึ่งเอาเลมอนบาล์มค่ะ
มันไม่ได้เป็นพวงไม่ได้เป็นพวงอ่ะ
เอาเลมอนบาล์มไปใส่ในแกงใช้แทนตะไคร้ มันกลิ่นคนละกลิ่นกับตะไคร้นะคะ เลมอนบาล์มน่ะกลิ่นมันจะเหมือนตะไคร้หอม อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ยังไม่เคยเจอเยอะแบบนี้อ่ะ <chuckles> เมื่อกี้พี่
ก็ถึงพาไปที่เนี่ยเจอที่นี่มันเจอของแปลกๆเยอะไง
เมื่อกี้ แต่ไม่เคยเจอเยอะแบบนี้ค่ะ
ก็ไม่ค่อยมีคนมาเก็บหรอก
เอ๊ะพี่เดี๋ยวถามเพื่อความแน่ใจ มันกินได้จริงหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เธอบอกเธอเคยกินมาแล้วพี่ไม่รู้
ไม่ใช่ก็พี่เป็นคนบอกว่าคนอิตาเลียนกินไงคะ
ใช่เขากินแต่พี่ไม่ชอบ ขม
โอ้ยไม่เป็นไรถ้าหากใช่ต้นเดียวกับที่พี่บอก
ขมขมพี่
ขมไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ
กลัวไม่ขมเหรอ
ไหนลองชิมใบก่อนโอ้ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใบมัน
มียูทูบก็มียูทูบก็มีคนกินนะพี่เห็นอยู่
ใช่
คนอีสานนะไปเก็บมากิน แต่พี่ไม่กินเพราะว่าพี่ไม่ชอบ พี่ไปเผลอเอามาดองอุ้ยเละแปะแปะเลย นั่นแหละ
เอ๊ะทำไมมันกัดลิ้นล่ะ
ถ้าไม่กิน
มันใช่หรือเปล่าเนี่ย
เธอบอกเธอเคยกินไม่ใช่เหรอ
แต่มันไม่มีดอกค่ะตอนที่เก็บดอกมันไม่เป็นแบบเนี้ย
ใช่ตูมๆหน่อย ถ้าเธอเคยกินแล้วก็กินเถอะ
แต่ยังไม่เคยกินต้นแบบนี้นะ
อ๋องั้นไม่รู้สิตัวใครตัวเผือก พี่เคยเก็บตูมๆไปหรอ
เพราะพี่นั่นแหละเป็นคนบอกว่า
พี่เก็บตูมๆไป
เปล่าพี่บอกว่ามันเป็นผักกาดอิตาเลียนกินไงคะ
อ่าฮะใช่
อันนี้ garlic mustard แบบเนี้ย ปีนี้ยังไม่ได้ถอนต้นเอาไว้ให้เขาแก่ๆก่อนค่ะ
ไม่แก่ค่ะมันคำ พูดอีสานมันเกี่ยวหัวพี่ไป พอแล้วพองาม
เดี๋ยวดูใบอีกสักครั้งหนึ่งสิ เนี่ยค่ะ
จะไปกินข้าวแล้ว
เนี่ยใบเนี่ย
จะไปนึ่งข้าวเหนียวยังไม่นึ่งเลย ซุปหน่อไม้
เอ๊ะทำไมมันขมพิลึกขนาดเนี้ย ขมเหมือนสะเดาเลยค่ะ
พี่ไม่กิน
มันใช่หรือเปล่าเนี่ย
ต่อไป พอแล้วจะไปกินขนาดนั้น
แต่ดอกอร่อยค่ะ ดอกอร่อย โหแต่มันขมมากนะพี่
ไม่กินค่ะ
ขมไม่ต่างกับสะเดาเลยค่ะ เอ๊ะทำไมมันขมจังเลย มันใช่หรือเปล่าเนี่ย ขมมากค่ะขมเหมือนสะเดาแล้วก็ขมเหมือนนั่นเลยค่ะ ขมเหมือนมะระเลย ขมเดียวกันกับมะระขี้นกเนี่ยค่ะต้นน่ะ ต้นจะเป็นแบบเนี้ย ขมเหมือนมะระขี้นกเลยค่ะ ขมจังเลยอ่ะ มันขมมากผักกาดไม่เคยขมแบบนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาชมไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ